ปอบ พระสิงห์ เอวะเมตัง ทาลายามิ สิ้นสุดการกล่าววาจานี้ พระอุปัชฌาย์ลงเวลาการสำเร็จสิ้น เป็นพระสงฆ์ของหลวงพี่สิงห์ เวลา 6 นาฬิกาตรง พระสิงห์เดินออกจากประตูโบสถ์พร้อมย่ามและเครื่องอัฐบริขาร ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่รายล้อมพากันหย่อนปัจจัยลงในย่ามเพื่อไว้ให้ท่านใช้จ่ายตามอัธยาศัย ก่อนขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังวัดที่ท่านต้องจำพรรษา พระสิงห์เขียนตัวเลขใส่กระดาษเล็กๆเพื่อให้คนทั้งหลายนำไปเสี่ยงโชคตามคำขอร้องของเหล่าญาติโยม พระสิงห์เป็นพระหนุ่มที่มีจิตใจใฝ่ในทางเวทยาคมอย่างแรงกล้า ตั้งแต่ก่อนบวชเป็นพระ เขาก็รับเอาสารพัดอักขระเลขยันต์เข้าสู่ผิวกาย หนำซ้ำยังเฝ้าท่องบทสวดมนต์รวมถึงพระคาถานับสิบนับร้อยบทก่อนนอน หรือทุกครั้งที่มีเวลาว่าง เรียกว่าหนังสือมนต์วิธีเล่มหนาปกเหลือง ในนั้นคาถาบทไหนสวดแบบใด เขาสามารถท่องจำได้อย่างแม่นยำถูกต้อง ฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่เปลี่ยนแปลงสถานะ จากปุถุชนคนธรรมดาเข้ามาสู่โอบอ้อมของผ้าเหลือง สิ่งที่พระใหม่ทั้งหลายต้องเจอคือ เรื่องการท่องหนังสือที่ยากแสนยาก พระสิงห์ผ่านด่านนั้นไปได้โดยไม่ต้องกังวล หลวงพ่อครับ ก็ผมทราบมาว่ามีกุฏิร้างอยู่ในป่าแดงท้ายวัด ผมขอไปอยู่ที่นั่นได้ไหมครับ พระสิงห์พนมมือ บอกแก่สมภารเจ้าวัดด้วยอาการนอบน้อมตามที่พระผู้น้อยพึงกระทำ ที่นั่นมันร้างมาหลายสิบปีแล้วนะท่าน นอกจากฝุ่นผงละอองดินที่ก่อให้เกิดความสกปรกแล้ว มันยังมีอย่างอื่นที่ใครก็ตามต่างอยากหนีห่าง ท่านจะไปอยู่ด้วยจุดประสงค์อะไร เรื่องนั้นก็ผมทราบดีครับ แต่ความสงบเงียบของบรรยากาศภายนอกก็ผมต้องการสิ่งนั้นมากกว่า เรื่องผีสางนางไพรก็ผมไม่กลัวครับ พระสิงห์ยืนยันหนักแน่น เมื่อเจ้าตัวต้องการเช่นนั้น ท่านสมภารจึงไม่ได้ขัดข้อง เพียงแต่ขอเวลาสักวันจะให้เด็กวัดไปปัดกวาดเช็ดถูเพื่อทำความสะอาดให้พร้อมอยู่เสียก่อน พระสิงห์นิ่งไปครู่ ก่อนจะบอกว่าคืนนี้ท่านจะเข้าพักเลยไม่ต้องรบกวนคนอื่น หากหลวงพ่อจะให้เด็กวัดไปช่วย ท่านก็ไม่ขัดข้อง แต่หากเด็กวัดกลัวเกินกว่าจะย่างเข้าไปในเขตนั้น ท่านก็ไม่ว่าอะไร ท่านเข้าใจดี 19 นาฬิกาเวลายามค่ำ พระสิงห์เดินหอบหิ้วอัฐบริขารที่จำเป็น เดินตัดป่าตรงไปยังกุฏิร้างเพียงลำพัง แสงสว่างเพียงอย่างเดียวที่มีเกิดจากตะเกียงเจ้าพายุเก่าๆที่ถืออยู่ ประมาณ 10 นาฬิกาก็ถึงที่หมาย เงาทะมึนมืดมิดของกุฏิที่ตั้งตระหง่าอยู่ท่ามกลางไม้ใหญ่ที่รายล้อม ทำให้พระสิงห์ยิ้มมุมปากออกมาด้วยอาการพึงพอใจ ท่านจัดการปัดกวาดฝุ่นละอองที่จับหนาเป็นนิ้วออกจากชานกุฏิเพื่อที่คืนนี้จะใช้นอนพักผ่อนจำวัด เสร็จแล้วก็หยิบเอาพระพุทธรูปองค์เล็กๆออกมาตั้งไว้ที่บริเวณขอบระเบียง จุดเทียนธูปบูชาแล้วนั่งพนมมือสวดมนต์ตามกิจวัตรปกติที่เคยกระทำ เกือบ 4 ทุ่ม พระสิงห์เปลี่ยนกิริยาบถเป็นนั่งสมาธิเพื่อตั้งจิตให้แน่วแน่ ในระหว่างนั้นเอง บรรยากาศภายนอกเริ่มเปลี่ยนไป จากที่ตอนแรกอากาศเย็นสบาย นานๆจะมีสายลมเอื่อยๆพัดมาสักทีหนึ่ง จู่ๆกลับมีลมแรงพัดอื้ออึงเข้ามาราวกับเกิดพายุใหญ่ เสียงพื้นแผ่นดินสะเทือนเลือนลั่นเมื่อมีร่างใหญ่เงาดำสูงเกือบ3 เมตรเดินฝ่าเมฆไม้มุ่งเข้ามาทางกุฏิที่มีแสงสว่างลำไรของตะเกียงเจ้าพายุวอมแวมวับวาวอยู่ มาทำไม ออกไป เสียงที่ทรงพลังอำนาจถูกตะเบกออกมาจากร่างลึกลับนั้น มันสั่นสะเทือนบรรยากาศรอบข้างจนหมู่ไม้สั่นไหว เสียงมาวัดซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบครึ่งกิโลหอนหวยหวนแว่วมาแต่ไกล แต่พระสิงห์หาได้รู้สึกหวั่นไหวแต่อย่างใด ท่านยังคงนั่งหลับตานิ่งไม่ไหวติงอยู่เช่นเดิม เมื่อเห็นว่าผู้บุกรุกไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างที่ควรจะเป็น ร่างของอสุรกายนั้นก็ยิ่งโกรธเกรี้ยว มันก้าวอาจอาจเข้าหา หมายทำร้ายให้ได้เจ็บปวดทั้งกายและใจ แต่แล้วมันก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะจู่ๆกลับมีเชือกปริศนาพุ่งออกมามัดลังล่างของมันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น มันได้แต่กรีดร้องโหยหวน เมื่อเชือกนั้นเปลี่ยนเป็นเปลวไฟแดงฉานแผดเผาร่างของมันจนลุกโชน จากที่ตัวสูงเกือบ3 เมตร มันค่อยๆหดตัวเล็กลงเหลือเท่าคนธรรมดาทั่วไป ยังไง เก่งนักหรือมึง มาเป็นทาสรับใช้กูเสียดีกว่าจะได้ไม่เจ็บตัว พระสิงห์ก้าวลงจากกุฏิที่ลั่นดังเย็ดอาร์ตเพราะความเก่าเก็บทรุดโทรม ท่านมายืนจังก้าอยู่เบื้องหน้าอสุรกายที่ตัวสั่นและลิกด้วยความเจ็บปวดหวาดกลัว ขัดขืนหรือมึง พระสิงห์ตวาดลั่นพร้อมกับทำปากขมุบขมิบท่องคาถา พลันอสุรกายตนนั้นกรีดร้องแสดงออกมาถึงความเจ็บปวดแสนสาหัส ที่สุดมันก็ต้องยอมจำนน พระสิงห์ระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่นชอบอกชอบใจ ก่อนจะเรียกมันเข้าไปเก็บไว้ในหุ่นดินเหนียวปั้นตัวเล็กๆท่านเดินกลับขึ้นไปบนกุฏิ วางหุ่นที่มีวิญญาณร้ายสิงสู่อยู่ลงในห่อผ้าเล็กๆในนั้นยังมีหุ่นอีกหลายตัวถูกสะกดไว้เช่นกัน ที่จริงแล้วพระสิงห์เป็นพวกไฟในอวิชชาด้วย ขณะที่เป็นฆราวาสเขาได้ตระเวนไล่จับผีที่ว่าทั้งเฮี้ยนทั้งแรงมากักขังไว้ในหุ่นเพื่อเอามาใช้งาน นอกจากนั้นยังรับทำคุณไสยทั้งดีทั้งร้ายสารพัด ผู้คนหลายรายที่ได้รักใคร่สมสู่กันจากฝีมือของพระสิงห์ และก็มีอีกหลายสิบที่ต้องสิ้นใจจากน้ำมือของพระสิงห์เช่นกัน ความรุนแรงของวิชาที่ผนึกอยู่ในตัวเริ่มส่งผลรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเขาหลับไหลไปด้วยอาการง่วงงุน ในความฝันเขาเห็นตัวเองท่องไปตามท้องไร่ท้องนา พบเจอกบเขียดก็คว้ามับเข้ามากัดกิน หรือบางทีก็เห็นตัวเองไต่ไปตามบ้านเรือนต่างๆเหมือนจิ้งจกตุ๊กแก เที่ยวดอดเข้าไปขโมยของสดของคาวตามตู้เย็นกินอย่างหิวโหย และมีเหมือนกันที่พบตัวเองแลบเลียพื้นกระดานที่หญิงสาวเพิ่งคลอดลูกปัสสาวะลงมา เมื่อลืมตาตื่นขึ้นในตอนเช้า เขาอ้วกออกมาเป็นของเน่าเหม็นส่งกลิ่นรุนแรง เขารู้ว่าตนเองได้เปลี่ยนไป เพราะเกิดไปผิดคำครูเข้า แต่นึกไม่ออกว่าข้อไหน เพราะถือครองไว้มากเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้จึงตั้งใจจะบวชเป็นพระ เพราะคิดว่าบารมีผ้าเหลืองจะสามารถช่วยกักกันความชั่วร้ายที่แฝงอยู่ในตัวได้ไม่มากก็น้อย แต่พระสิงห์กลับคิดผิด เพราะอาถรรพ์ที่ท่านต้องพบเจอนั้น มันรุนแรงเกินกว่าที่ผ้าเหลืองของพระใหม่ๆจะต้านทานไหว 3-4 วันหลังจากที่พระสิงห์บวชเข้ามาอยู่ในวัด หมาแมวเริ่มทยอยหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทีละตัวทีละตัว จนหลายคนเริ่มติดใจสงสัย วันหนึ่ง เด็กวัดวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกท่านสมภารว่า พบเห็นซากหมาถูกกัดกินจนเหลือเพียงครึ่งเดียว ทิ้งไว้กลางป่าแดงระหว่างทางไปกุฏิของพระสิงห์ นั่นยังไม่แปลกเท่าอังสะของพระสิงห์ที่ตากไว้ข้างกุฏิมีรอยเปื้อนสีจางๆคล้ายเลือดแห้งกรังติดอยู่แทบทุกผืน ทั้งสบงก็เช่นกัน เลอะเทอะเปื้อนเลือดเป็นดวงๆ ความผิดปกตินี้ถึงหูสมภารเจ้าวัดอีกเช่นกัน แน่นอนท่านเรียกให้พระสิงห์เข้าพบเพื่อสอบถามข้อมูล ไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นเลือดของผมเอง พอดีตอนถางหญ้าเริ่มมือเกิดแตกนะครับ พระสิงห์บอกปัดไปส่งๆ ซึ่งท่านสมภารเองก็รู้ดี แต่จะคาดคั้นไปก็เหมือนเป็นการใส่ความ อีกอย่างพระสิงห์ก็ใช้ผ้าพันมือชูเพื่อยืนยันว่าบาดเจ็บจริง แม้ท่านจะอยากแกะดู แต่ก็ต้องไว้ท่าทีเพื่อรักษามารยาท เสร็จเรื่องเสร็จราวที่ต้องการไถ่ถามกันแล้ว พระสิงห์ขอตัวกลับกุฏิโดยบอกว่าอยากสวดมนต์ ขณะที่เดินลงบันได ท่านหันไปจ้องหน้าเด็กวัด คนที่นำเรื่องผ้าเปื้อนเลือดมาแจ้งด้วยตาเขม็ง เด็กวัดคนนั้นถึงกับนั่งตัวชาตาเหลือกโผ พอแวบหนึ่ง ก็เห็นว่าดวงตาทั้งสองข้างของพระสิงห์ขาวขุ่นไร้ตาดำ อีกทั้งผิวหนังทั่วใบหน้ายังเหี่ยวย่นและมีรอยดำๆเต็มไปหมด แต่นั่นก็เป็นเพียงแวบเดียวเท่านั้น เพราะเมื่อกระพริบตาทุกอย่างก็เป็นปกติ พระสิงห์ก็ยังคงเป็นพระสิงห์อยู่เช่นเดิม เรื่องน่าแปลกอีกอย่างคือ ตอนที่พระสิงห์เดินฝ่าฝูงหมาวัดที่เหลืออยู่เพียง 4-5 ตัว พวกมันพากันเผ่นหนีราวกับเจออันตรายที่น่าหวาดหวั่น นั่นยิ่งทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์สงสัยในตัวพระสิงห์เข้าไปอีก คืนนั้นเรื่องร้ายก็เกิดขึ้น ดึกสงัด เด็กวัดคนนั้นสะดุ้งตื่นจากนิทราด้วยอาการปวดเบา มุดมุ้งได้ก็เดินงัวเงียออกไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านหลังตึกที่ให้เด็กวัดและพระบางรูปอาศัย ยังไม่ทันถึงห้องน้ำเสียงเรียกชื่อเขาก็แว่วมาให้ได้ยิน เมื่อหันไปก็พบว่าเป็นท่านสมภารยืนอยู่ในแสงสลัวข้างห้องน้ำ
หลวงพ่อมาทำอะไรตรงนี้ครับ
จะพาไปจับพระสิงห์ ไป ไปด้วยกันกับหลวงพ่ออยากให้เองช่วย
จับพระสิงห์จับเรื่องอะไรครับ
เด็กวัดตั้งกระทู้ถาม พระสิงห์เป็นผีปอบหลวงพ่อรู้แล้ว คืนนี้ เราจัดการให้สิ้นเรื่อง แน่นอนว่าข่าวใหม่ที่ได้รับทำให้เด็กวัดคนนั้นตาลุกวาว แต่มันก็ยังติดตรงที่การจะจับผีปอบไปกันแค่สองคนจะดีหรือ ก็เสนอให้ไปปลุกเด็กวัดคนอื่นๆไปด้วยเผื่อเกิดเหตุร้ายขึ้น ไม่ต้องหรอก ไปกันแค่สองคนนี่แหละดี ไปกันเยอะๆเดี๋ยวปอบพระสิงห์จะรู้ตัว เมื่อผู้นำวัดที่ตนเคารพนับถือบอกเช่นนั้น เด็กวัดจึงไม่ขัดข้อง เดินตามหลังท่านสมภารไปติดๆลัดเลาะเข้าป่าแดงท่ามกลางความมืด
หลวงพ่อไม่เอาไฟมาด้วยจะดีหรือครับ ผมมองทางไม่เห็นเลย
เอามาไม่ได้ เดี๋ยวพระสิงห์รู้ตัว และทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก แม้จะพยายามเดินตามอย่างไร แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทันท่านสมภารเสียที กึ่งวิ่งกึ่งเดินจนหอบก็เห็นเพียงหลังไวๆของท่านที่แสงจันทร์สาดส่องลอดผ่านต้นไม้มากระทบเท่านั้น แล้วเด็กวัดคนนั้นก็สะดุดรากไม้ล้มหน้าคว่ำ และเมื่อเงยหน้ามาก็ไม่พบท่านสมภารเสียแล้ว
หลวงพ่อครับหลวงพ่อ
เงียบ และวิแววท่านสมภารขานรับแต่อย่างใด บัดนี้เด็กวัดผู้น่าสงสารได้แต่เหลียวมองความมืดรอบกายมองหาพระผู้ใหญ่อันเป็นที่พึ่งที่เดียว เสียงแสกสากดังขึ้นทางนู้นทีทางนี้ทีเมื่อมีใครหรือตัวอะไรเดินผ่านมา ทำให้เขาหันลีหันขวางด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้เขาไม่ต้องการไปช่วยท่านสมภารจัดการปอบพระสิงห์อีกแล้ว ตัดสินใจหันหลังวิ่งกลับวัดโดยเร็ว แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาก็ต้องผงักเมื่อพบว่าท่านสมภารมายืนอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบ
หลวงพ่อ
เอ็งจะไปไหน ท่านสมภารถามเสียงเย็น
จะกลับวัดครับ ผมกลัว ผมไม่ไปแล้วครับ
ท่านสมภารไม่ตอบ แต่ร่างกายของท่านสั่นละลิกน้อยๆ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แขนขาของท่านยาวเก้งก้าง ร่างผอมแห้งที่มาพร้อมกลิ่นสาบสาง ที่เห็นข้างหน้านี้ไม่ใช่หลวงพ่อของเขา มันคือผีปอบ ปอบพระสิงห์ที่ล่อลวงเขาออกมากินตับ มันเหยือกย่างเข้าหาเด็กวัดที่นั่งตัวสั่นตาเหลือกอ้าปากค้างช้าๆ และทันใดนั้นก็กระโจนพรวดเข้าใส่งับคอของเด็กวัดเต็มแรง ก็จะใช้กรงเล็บฉีกถึงช่องท้องควักเอาตับไตไส้ม้ามออกมากิน ขณะกำลังเพลิดเพลินกับการกัดกินเครื่องในของเด็กวัดเคราะห์ร้าย จู่ๆร่างของมันก็ปลิววืดเพราะแรงถีบจากอะไรสักอย่าง พอตั้งตัวได้ก็เห็นว่าเป็นใครคนหนึ่งอยู่ในเครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์ แต่ผิวเนื้อดำสนิทตาแดงฉาน อีกทั้งด้านหลังจะมีร่างดำทะมึนอยู่อีกสองร่างสามร่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผู้มาเยือนไม่ใช่คน ด้วยความโมโห มันพุ่งเข้าใส่กลุ่มอาคันตุกะทันที แต่แล้วก็ต้องล้มกลิ้งเมื่อถูกสวนกลับ จากนั้นก็รู้สึกว่าถูกอะไรบางอย่างกดทับจนขยับไม่ได้ พลัน ร่างดำทะมึนด้านหลังของปีศาจพระ แต่ก็เข้ามารุมกัดรุมถึงร่างของมันจนฉีกขาด ปีศาจพระที่เป็นดังหัวหน้าคือร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง และไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นคือ พระสิงห์ หยุดได้แล้วนะหลวงพ่อ ท่านทำบาปมามากพอแล้ว พระสิงห์บอกก็จะจัดการขั้นเด็ดขาด จับวิญญาณร้ายของท่านสมภารขังไว้ในหม้อดินและปิดผนึกด้วยผ้ายันอีกที ท่านมองไปยังร่างและวิญญาณของเด็กวัดด้วยสายตาเศร้าสร้อย พยายามเตือนแล้วพยายามช่วยแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล เขายังถูกปอบสมภารล่อลวงมากินจนได้ ความจริงแล้วเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นในวัดเป็นฝีมือของท่านสมภาร วันแรกที่บวชเข้ามา พระสิงห์ทราบด้วยสัญชาตญาณว่าท่านเป็นผีร้าย และท่านสมภารเองก็ทราบว่าพระสิงห์ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเช่นกัน ปีศาจร่างยักษ์ที่มาก่อกวนท่านในคืนแรกก็เป็นฝีมือของบริวารของท่านสมภารนั่นเอง และเลือดที่ติดอยู่ตามสบงและอังสะก็เป็นฝีมือของท่านสมภารเช่นกัน รุ่งเช้า เมื่อทางวัดรู้ว่าท่านสมภารและเด็กวัดหายไป จึงออกตามหา เสียงหมาเห่าระงมมาจากทางป่าแดงจึงพากันไปดู และภาพที่เห็นทำให้พากันเบือนหน้าหนี ร่างของสมภารและเด็กวัดนอนตายอย่างสยดสยอง และเมื่อไปดูพระสิงห์ที่อยู่ในกุฏิร้างซึ่งตั้งเด่นเป็นสง่าให้เห็นไม่ไกล ก็พบเพียงความว่างเปล่า ท่านหายไปแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ